สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็แอดกันไปได้เลยวันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสนะครับฟุตบอลวันนี้เจ๊ดำมองไปที่คาราบาวครับของอังกฤษทั้ง3คู่เลยนะไปเริ่มมาที่คู่แรกครับ 5 ทุ่มครึ่งครับเบอร์ลี่ครับจากพรีเมียร์ลีกนะครับพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเพื่อนร่วมลีกนะครับเบอร์ลี่เนี่ยนี่คือนัดแรกอย่างเป็นทางการในซีซั่นใหม่นะครับส่วนเชฟยูเนี่ยแพ้วูฟนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกมา0-2คู่นี้ head to head 5เกมหลังสุดเชฟยูชนะ1เสมอ2และแพ้เบอร์ลี่ไป2เกมนะครับเรียกว่าเบอร์ลี่ดูดีกว่าเล็กๆนะตัวเล่นครับเบอร์ลี่วันนี้น่าจะเป็นสำรองบางส่วนนะครับเจมส์ทาคอฟสกี้โรบี้เบรดี้เจโรดริเกสพวกนี้น่าจะเป็นตัวหลักของพวกเขาส่วนเชฟยูครับแจ็คโอคอนเนลซันเดอร์เบอร์เก้และเดวิดแม็กโกดริกน่าจะนำทีมมาคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้จะดำดูฟอร์มเชฟยูแล้วเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเกมรุกดูทื่อมากๆเพราะฉะนั้นดูแล้วเบอร์ลี่วันนี้เล่นในบ้านด้วยมีโอกาสชนะมากกว่าหรือยังแย่สุดก็เสมอถ้าเกิดเสมอไหนเสมอกันแบบนี้จะดำอิงเจ้าบ้านดีกว่านะครับมองไปที่เบอร์ลี่ครับ ดี1ตรงครับวูฟครับจากพรีเมียร์ลีกจะพบกับสโต๊กซิตี้จากแชมเปี้ยนชิพนะครับวูฟเปิดซีซั่นชนะเชฟยู 2-0 ส่วนสโต๊กเนี่ยเสมอมิลวอลมา 0-0 นะครับดูตัวผู้เล่นกันนะวูฟแฮมตันวันนี้ใช้คอนเนอร์คอร์ดี้ครับวิตินยาและฟาบิโอซิลวาศูนย์หน้าวัย 18 ปีค่าตัวสถิติสโมสรนะครับส่วนสโต๊กเนี่ยใช้เจมส์เชสเตอร์จอห์นโอบีมิเกลและแซมโวกส์นะครับคู่นี้วูฟเล่นที่โมลินิวส์บังคับชนะ1สกอร์แฟนๆจะยิ้มได้ครึ่งมุมปากอยากยิ้มกว้างต้อง2สกอร์ซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าสโต๊กชัดเจนนะครับ1ประตูน่าจะมียืนพื้นลุ้นสกอร์ขาดเพื่อเฮลั่นๆกันแล้วกันนะครับมองเจ้าถิ่นครับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สครับปิดท้ายที่ 1:45 นะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจากพรีเมียร์ลีกครับจะพบกับปอร์ตสมัธจากลีกวันนะครับไบรตันนี่เปิดซีซั่นมาแพ้เชลซี 1-3 นะครับส่วนปอร์ตสมัธเนี่ย3นัดที่เปิดฤดูกาลมาชนะ2เสมอ1ยังไม่แพ้ใครแต่ว่า head to head เป็นรองไบรตันชัดเจนนะครับชนะ1เสมอ1และแพ้ไบรตันถึง3เกมนะสำหรับปอร์ตสมัธนะครับ ตัวผู้เล่นครับไบรตันวันนี้ใช้อดัมเว็บสเตอร์นะครับเดลสตีเฟนและอารอนคอนนอลลี่ส่วนปอร์ตสมัธมีลีบราวน์โรนันเคอร์ติสและจอห์นมาคีสนะครับคู่นี้ไบรตันเล่นที่ Amex บังคับชนะ1สกอร์เฮ 50% อยากเฮ 100% ต้อง2สกอร์ซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าปอร์ตสมัธชัดเจนนะครับแม้เกมแรกจะแพ้เชลซีมาแต่นั่นบอลคนละชั้นเลยนะวันนี้เหนือกว่าปอร์ตสมัธมากๆ1ประตูยืนพื้นไว้มองเจ้าถิ่นครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนสรุป3ทีมเจ้าคำเป้าคาราบาวครับคืนวันพฤหัสแบบนี้นะครับเบอร์ลี่วูฟและไบรตันนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแหลหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ